ตาลมา
คลิปกูออกไปแต่ละคลิปมันต้องคุณภาพเท่านั้นบอกมัน
ไปบ่ มาเร็วมา มื้อเช้าไปสร้างวีรกรรมเมียงมาฮะ มื้อเช้าไปสร้างวีรกรรมเมียงมา
ผ้าเหลืองน่ะเห็นบ่นั่นแม่นั่นผ้าเหลือง
ฮะ ไปขาบมาเฮ็ดหยังพานี่กิจวัตรประจำวันเลยฮะ
เก็บ พูดเห็นบ่พูดผ้าเหลืองตากอยู่ในเหลา
มันลากไปอีกแล้วเอาลงไปอีกแล้ว เป็นหยังจังสอนบ่จำ ฮะ เป็นหยัง ไปขาบมาให้หยังรองเท้านี่มาคากหนุนไปขาบมาเลยพุ่นนี่อีกขางนึงพุ่นน่ะไป รองเท้าไปเอารองเท้ามา นั่น คันได้ด่าแล้วจังสั้น สิบ่ให้กินข้าวเบิง เป็นหยังฮะ ด่าแล้วอย่ามาเสย ไปเลย ไปขาบคืนมาเลยผ้าเหลืองๆนั่นน่ะ เอาไปตากไว้กระดึงออกมา ไปเลยมื้อนี้สิบ่ให้กินข้าวแท้ตาล ตาล ตาล ได้ยินอยู่ใดหาว่าทำท่า
มันก็มึนซ้ำคนนั่นล่ะยายวะ
ฮะ สิกินบ่ข้าวมื้อนี้
มันก็มึนซ้ำคนนั่นล่ะ
สิกินบ่ข้าวมื้อนี้นี่ สิมามึนหยังกระดอกกระเดียแท้ คาบอยู่ได้กิจวัตรประจำวันที่คาบเดี๋ยวก็คาบเดี๋ยวก็คาบนั่นคาบนี่จ้าเพิ่นสิคาบเฮ็ดหยัง อย่าอย่าอย่ามาสงกสกแงก สิไปไสด่าเราสิหนี สิไปไส สิไปไส ฮะ เออบ่ต้องกินข้าวดอกมื้อนี้ ไปเลยพูนไปไกลๆเลยหนีไปเลย
บ่กินยังได้ก็กินบ่แห้ง
อ่ะ พี่น้อง มาเบิงตาลเด้อพี่น้องบัดที่ดี รอบ่รอมาเบิงเด้อ นี่แหละ มักขาบดีหลายผูกข้อไว้ให้รำคาญอยู่มืดมือเบิงจังบ่ต้องไปอันนั้น จังว่าต้องไปขาบอันนั้นอันนี้มานั่นละดี เออ สม บ่ต้องเอาออกให้เลยเด้อ ถ้ามักคาบอันใดมักคาบในสิแขวนข้อให้แนวนี้เลย นั่นบ่เอาออกให้บ่ต้อง บ่ มาคาบดีหลาย เอาผูกไว้ในข้อเลย เนี่ย เห็นบ่บาดนี่สมบ่บาดนี่ ไปพูดไปหาแม่หนูพูดไป ไปเลยไปบ่เป็นเลยบาดที่นี่ เออ นั่น รองเท้ากระคาบ จุดจบของหมาซนนะคะพี่น้อง ตอนนี้บ่ได้แกล้งนะคะ ทำโทษคักๆนี่แหละค่ะพี่น้อง คาบ คาบผ้าดึงผ้าลง ก็เลยเอาผ้ามัดข้อไว้ไปบ่เป็นเลยรำคาญอ่อนในเมื่อเอาออกให้ จุดจบตายข้อโลก
มากหลายอ่ะ
เออ ตาย สิดื้ออีกบ่บาดดิ ดื้อบ่ เอาไว้ในข้อเลยแบบว่าเอาเอาปากกัดแล้วไปบ่เป็นน่ะนะ
กัดบ่ถึง
กัดบ่ถึง
จักหน่อยหมู
อ่อนอ่อนอ่อนให้หมูห้าวเอาออกให้ได้นี่เบิ่งแน่นี่
จักหน่อยหมูมันสิมาเอาออก
เออ เดี๋ยวรอบักดำผุดที่เพิ่นสิเอามาออกให้กันพูดหน้าเพิ่นทำอย่ามาทำทรง ลุกขึ้นมา มารับความผิดลุกขึ้นมา ฝนตกแล้วเนี่ยมานอนตากฝน ลุกเลยลุกลุกลุกขึ้นมา ลุกมา แหม่ มื่นตาอยู่เด้ทำทาอ่อน มื่นตาอยู่เด้ทำทาแต่บนลุกประชด เออกระสร้างมาเนี่ยมันนอนตากฝนอยู่นี่ละ ไปแล้วเด้อบัดนี้ อัดใส่ขานไว้เบิ่งบัดนี้ เอาละค่ะพี่น้อง อี พี นี่เอาไว้แค่นี้ก่อนทำโทษ อัน ดื้อแห้งโพด ทำโทษไปเลย คลิปนี้นะคะสวัสดีค่ะฝากติดตามตาน้ำเนเด้อจ้าพี่น้อง